สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน
ให้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วแล้วมีคนพูดว่าวันหนึ่งคาริมเบนเซม่าจะคว้ารางวัล ballon d'or มาครองได้ในสีเสื้อเรอัลมาดริดคุณคงจะตลกขำขันและเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า จะว่าไปก็ไม่มีทางเลยนะครับ แค่จะเบียดให้พ้นร่างเงาคริสเตียโน Ronaldo เครื่องจักรถล่มประตูเพียงคนเดียวก็ดูยังห่างแบบไม่เห็นฝุ่น โอกาสได้ยืนหน้าบัลลังก์แบบนั้นบ้าคงเป็นเรื่องไกลเกินฝัน ครั้งหนึ่งในวันที่ Ronaldo คว้า ballon d'or เขายืนถ่ายรูปเด่นสง่าร่วมกับโทนี่โครสและคาฮาเมริเกวส เซร์คิโอ รามอสที่มีรางวัลการันตีความยอดเยี่ยมส่วนเบนเซม่านะหรือเขาได้แต่ยืนฉีกยิ้มปรบมือยินดีเพื่อนๆอยู่ด้านหลัง แต่คุณเชื่อคำนี้ไหมครับ ทุกคนย่อมมีเวลาของตัวเองในวันที่เบนเซม่าต้องขึ้นมาเป็นเดอะแบกให้กับมาดริดเขาก็สามารถทำมันได้ด้วยสองเท้าของเขาเอง โดยเฉพาะการพาราชันชุดขาวถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ ในวัย 34 ช่วงอายุอาจจะไม่มีใครคาดอีกแล้วครับว่าเบนเซม่าจะพุ่งพรวดขึ้นมาแบบสุดขีด สถิติดาวซัลโว 14 ประตูจากการลงเล่น 46 นัดทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่โคตรเวอร์ เขาไม่ได้ยิงประตูใส่ทีมไก่กาหรือรองบอลอะไรพวกนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเวที UCL นั้นพี่แกยิงประตูใส่ทีมยักษ์ใหญ่มาเพียบ เริ่มจากรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเบนเซม่าซัดแฮตทริกให้มาดริดในเวลาแค่ 17 นาทีพลิกนรกกลับมาเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมง3-1 พาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอย่างเหลือเชื่อทั้งที่รูปเกมนั้นมาดริดครึ่งแรกสู้ไม่ได้ รอบ 8 ทีมสุดท้ายเบนเซม่ายังซัดแฮตทริกใส่เชลซีเหมือนเดิมในเกมพามาดริดบุกไปเอาชนะถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์3-1 ถึงแม้ว่ามาดริดจะมาโดนสิงห์บลูยิงที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวในสกอร์เดียวกัน 3-1 ก็ตาม แต่กระนั้นครับก็เป็นเบนเซม่าคนดีคนเดิมนี่แหละที่โหม่งประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษให้มาดริดไล่มา 3-2 ซึ่งมันก็ดีพอทำให้สกอร์รวมพาราชาชุดขาวผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ รอบรองชนะเลิศเบนเซม่าก็ยังคงเป็นเดอะแบกของมาดริดอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าในเกมนี้นะครับทำท่าว่ามาดริดจะบุกไปโดนเรือใบสีฟ้าไล่ย่ำแต่ก็เป็นเบนเซม่าคนนี้ที่ยิง 2 ประตูทำให้มาดริดพ่ายแพ้กลับมาแค่3-4 ขณะที่เกม 2 บนสังเวียนซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ 90 นาทีแรกจบสกอร์ที่เรือใบสีฟ้านำมาดริดอยู่1-0ตกไปต่อเวลาพิเศษ ซึ่งก็เป็นเบนเซม่ายิงตอกฝาโล่งเอาชนะไป3-1 ถึงแม้ว่านัดชิงชนะเลิศที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูล1-0 เขาจะไม่ทำประตูแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในรอบที่ผ่านมาเขาคือคนสำคัญจริงๆ 10 ประตูจาก 7 นัด นับจากรอบน็อกเอาท์โคตรจะไม่ธรรมดาแต่กว่าที่เขาจะก้าวมาถึงจุดนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเนื่องจากสมัยอดีตนะครับเบนเซม่าเคยอยู่ในสถานะที่ไม่สำคัญมาก่อนเพราะว่าย้อนเวลากลับไปซีซั่นแรกของเบนเซม่ากับมาดริดนะครับเบนเซม่ามีสถานะเป็นตัวสำรองได้โอกาสลงสนามบนเวทีลาลิก้าสเปนถึง 27 นัดก็จริงแต่ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกแค่ 4 นัดแถมทำสกอร์ได้เพียงแค่ 8 ประตูโดยผลงานที่ไม่ค่อยเข้าตาสวนทางกับความคาดหวังทำให้เบนเซม่าถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วงว่าหรือนี่จะเป็นการซื้อตัวที่ล้มเหลวอีกครั้งเหมือนอย่างที่มาดริดเคยซื้ออเนลกาเข้ามาร่วมทีมถ้าเบนเซม่าย่อท้อต่อโชคชะตาไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองก็คงอยู่กับมาดริดได้ไม่นานจากยอดดาวยิงสมัยอยู่ลียงกลายมาเป็นนักเตะที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อทีมไม่ต้องยิงประตูก็เป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิมแค่มีส่วนร่วมให้ทีมกระซวกคู่แข่งได้ก็เพียงพอสุดท้ายเบนเซม่าก็ให้ Ronaldo ได้ฉายแววทำหน้าที่หลักในการยิงประตูในวันที่ Ronaldo ยังอยู่มาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปน2สมัยตามด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก4สมัยแน่นอนแหละครับว่าเบนเซม่าถูกพูดถึงแต่แสงสปอตไลท์ไม่ได้ฉายไปหาเขาเลยแม้แต่น้อยและในวันที่พี่โดย้ายออกไปมาดริดนะครับก็ถูกเย้ยหยันว่าคงไม่มีทางได้แชมป์อีกแล้วยิ่งซีซั่น 2018-2019 ราชาชุดขาวจบซีซั่นแบบมือเปล่ายิ่งเป็นการตอกย้ำว่ามาดริดกำลังล้มเหลวเมื่อไรโดแต่ทว่าแค่ปีเดียวครับเบนเซม่าก็พามาดริดกลับมาพังงาดด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนก่อนจะเปล่งรัศมีนำราชาชุดขาวเถลิงแชมป์ UCL ดังนั้นการคว้าบัลลงดอร์ในวัย 34 ปีกับ 302 วันเป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างยิ่งนี่เป็นรางวัลที่ตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยตอบแทนความมุมานะพยายามและก็ตอบแทนที่เขาไม่เคยท้อถอยเลยแม้แต่วินาทีเดียวจากคนที่เคยเป็นเงาอยู่เพียงข้างหลังนะครับตอนนี้เบนเซม่ากลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนบัลลังก์พร้อมคำยกย่องจากผู้คนทั่วโลกพุ่งเข้าใส่คลิปนี้ขอทำให้คุณคนแก่แห่งโลกลูกหนังที่ไม่เคยหมดไฟคาริมเบนเซม่าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ
สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแค ความคัน เย็นขั้นสุด สดชื่นยาวนานตลอดวัน